นะคะ ก็ใช้แป้งสาลี หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อะไรก็ได้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม น้องโบจ๋า อย่างนี้นะคะ ได้ได้ได้ ได้ค่ะ เรียนกันเหนื่อยเลย น้ำมันงานะคะ สักประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ ใส่ลงไปนิดนึง เราไม่ต้องตวงเป๊ะๆก็ได้ค่ะ นี้ช่วยเพิ่มความนุ่มนะคะ ครึ่งช้อนชา แล้วก็เติมน้ำค่ะ ส่วนของน้ำค่ะ ย้ำว่าควรจะเป็นน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเนาะ หรืออุ่นจัดๆนะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ แป้งจะนุ่มหรือไม่นุ่มอยู่ที่น้ำเนาะ ถ้าใช้น้ำเย็นแป้งไม่มีนุ่มเลยนะคะ ใส่ลงไป ค่อยๆ ค่อยๆใส่ค่ะ เราตวง เราชั่งปริมาณน้ำแล้ว แต่ทำไมเราต้องค่อยๆใส่นะคะ เพราะในบางครั้งน่ะ แป้งแต่ละยี่ห้อแล้วก็แต่ละครั้ง แม้แต่ยี่ห้อเดียวกัน แต่บางครั้งความชื้นของแป้งจะไม่เท่ากันเนาะ เราเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความ รู้สึกเข้ามาช่วยส่วนหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามือลงไปนวดเลย แล้วก็เคล้าแบบนี้นะคะ นะคะ พอเข้ากันดีเราก็เอาออกมาข้างนอกนะ อาจจะใช้พื้นโต๊ะก็ได้เนาะ นะคะ แล้วนวด แบบนี้ นวดไปใช้เวลาสักประมาณ เอ่อ สิบนาทีนะคะ ใช้เวลาประมาณสิบนาที จนรู้สึกว่ามัน แป้งมันเริ่มจะเนียนเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ นวดไปประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วก็เรา เอ่อ แรป ใช้แรปหรือผ้า นะคะ
อะไรนะคะ
แรป อาจจะไม่ค่อยได้ยินเนาะเดี๋ยวจะพยายามก้มให้ใกล้ไมค์เนาะเนี่ยค่ะปิดพักไว้อย่างนี้ค่ะ ประมาณอย่างต่ำแล้วสามสิบนาทีนะคะ แบบนี้นะคะขึ้นนิดนึงนิ่มขึ้นนิดนึงแล้วก็จะเนียนนะคะแล้วก็เอาออกมาตัด
คนที่ตั้งใจ
อ่า นะคะแล้วก็ใช้แป้งนวลค่ะโรย นะคะ โรยไปเยอะๆเลยไม่ต้องกลัวนะคะแป้งนวลก็จะใช้เป็นแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ แล้วก็กด นะคะกดให้แบนแบบนี้ แล้วก็รีดค่ะใช้ขวดโซดาที่มีอยู่ในครัวนะคะ
ขอช่วยแป้งแบบ
ค่ะ รีด
ไม่ออกของที่ อ่า
ขวดอะไรก็ได้ค่ะแนะนำให้เป็นขวดแก้วนะคะแก้วน้ำก็ได้ค่ะ
ขวดเหล้าขวดเบียร์ได้หมดค่ะ
ถ้ามันติดเราก็เอาแป้งเข้าไปเยอะๆ
บัวนาคว้านจับมือคว้านไหน
<laughs> ไม่กลมเราก็ไม่โชว์ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะ ตอนเก็บนะคะเวลาเราเก็บเราก็พยายามใช้แป้งนวลนะคะ ไม่ไม่มีปัญหากระทบใดๆนะคะเยอะๆเนาะไม่งั้นแล้วมันจะติดกันเนาะ เนี่ยค่ะสามารถแช่ช่องฟรีซเก็บเอาไว้ได้หลายวันทีเดียวนะคะเหมือนกับ
ทีมงานเยอะไหมพี่ ทีมงานเยอะไหม
ที่เราไปซื้อนะคะ
ทีมงานเยอะไหม
แผ่น เกี๊ยวซ่าก็เป็นอาหารชนิดที่เป็นอาหารแช่แข็งนะคะ
ทั้งทีมงานทั้งทีมกิน
อยู่ในอยู่ในหมวดหมวดหมู่ของอาหารแช่แข็งเช่นเดียวกันนะคะ
ยังค่ะค่ะหายหายเพิ่มเสียงนิดนึงค่ะ
ส่วนผสมของไส้จะใช้ไส้หมูล้วนหรือว่าผสมไก่ก็ได้นะคะ สองร้อยห้าสิบกรัม นะคะตามสูตรนะคะส่วน ใส่เกลือเพื่อที่จะรีดน้ำที่อยู่ในกะหล่ำปลีออกมาเนาะเพราะว่า เอ่อถ้าเราไม่ไม่รีดน้ำออกนะคะเดี๋ยวเวลาเราไปผสมกับหมูเนี่ยมันจะทำให้ไส้มันแฉะนะคะทำให้ไส้มันแฉะ เราก็รีดน้ำออกก่อนอย่าไปขยำมันนะคะอย่าไปขยำมันกะหล่ำปลีสับสับแบบนี้ สับแบบนี้นะคะสองร้อยกรัมนะคะแล้วก็น้ำมันงาน้ำตาลทรายเกลือป่นขิงขูดกระเทียมขูดเกลือสักประมาณหนึ่งช้อนชาเนาะใส่ลงไป นะคะอย่าขยำนะคะกวนๆให้กวนเบาๆให้พอเข้ากันเพื่อ ให้เกลือมันรีดน้ำออกจากผักนะคะ ผัก ตัวเกี๊ยวตัวไส้เกี๊ยวจะได้ไม่แฉะนะคะ อ่าโอเค เสร็จแล้ว เตรียมส่วนที่เป็นขิงค่ะ ขิง ปอกล้างให้สะอาดแล้ว อันนี้กระเทียมใช้บดแบบนี้นะคะ ใช้ขูดขูดแล้วมันก็จะคล้ายๆกับการบดเลย ใครมีที่บดก็บดเลย ที่ว่าบีบกับบดกับมือค่ะ ประมาณสัก กลีบสองกลีบนะคะ เสร็จแล้วตัวกะหล่ำปีที่เราแช่เกลือไว้นะคะ น่าจะได้ที่แล้ว ทีนี้เราก็มาบีบน้ำออกเนาะ เห็นไหมคะ เริ่มมีน้ำนิดหน่อย
เอามาโชว์พระกันบ้างก็ได้พี่เอามาตั้งโชว์พระกันบ้างก็ได้
ค่ะ
ตั้งหน่อย
เราบีบน้ำออกเนาะ
หยิบน้ำออกนะคะ
อืม บีบน้ำออกเลยนะคะ เหลือกะหล่ำปีแห้งๆแบบนี้นะคะ ถ้ามีผ้าขาวบางใส่ในผ้าขาวบางแล้วบิดได้เลย หมูบดนะคะ เราใส่ลงไปเลย ค่ะ อันนี้จะเยอะกว่าของนักเรียนนะคะ เยอะไปกะหล่ำปีน้อย
ผมเนาะ
ออกหน่อยดีกว่านะ
ไม่ฝืนค่ะกินเนื้อตั้ง
ได้โอเค
ทำไปแล้วค่ะ
ตามนั้น แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทรายเฮ้ยชอบหวานไหมไม่รู้ พอ นิดเดียวนิดเดียวอย่าถึงสองเลยเดี๋ยวหวาน ครึ่งนึง นะคะค่ะค่ะ
ใส่น้ำตาลไปประมาณ
ใส่น้ำตาลทรายค่ะหนึ่งช้อนชาตามสูตรของนักเรียนนะคะ แล้วก็เกลือป่น เกลือป่นครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปเลย ตัวไส้อะรสชาติของไส้เดี๋ยวเราชิมได้นะคะ แล้วก็น้ำมันงา น้ำมันงาอย่าใส่เยอะนะคะ ของเราหนึ่ง
เหตุผลที่ใส่น้ำมันงาเพราะอะไรคะ
หอมค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็มันจะมีความเป็นเกี๊ยวก็อยู่ที่น้ำมันงานะคะหยิบ หนึ่งเพราะว่าของเราสองเท่าที่เกี๊ยวอย่าถึงครึ่งนะคะ โอเคพอ ขิงขูดกระเทียมขูดเมื่อกี้ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลย พริกไทย พริกไทย พริกไทยอยู่ไหนคะ ไม่มี มานึกได้เอาตอน นี่แล้ว
แล้วก็ใส่อะไรต่อ
แล้วก็ตามด้วยโชยุค่ะ โชยุ
คนเรียนว่าคนไหนตอบแบบคนไหน
ยาว
อืม อะไรนะ
ไม่
โชยุเท่าไหร่คะ
โชยุ หนึ่งช้อนโต๊ะก็สองช้อนนี้ ของเราสองช้อนครึ่ง โอเคเดี๋ยวเราค่อยชิมได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันค่ะ ตามด้วยแป้งมันนะคะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
มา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  ประมาณสามช้อน หนึ่ง สอง สามโอเค ตามด้วยซอสหอยนางรม มีคนทำอยู่ไหม
นี่ค่ะ
ค่ะ
ห้าคนจากเก้าคนเมื่อกี้
ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะเครื่องปรุงทั้งหมดใส่ลงไปได้เลยนะคะ
สวย
กี่ช้อนคะ
หนึ่งช้อนสองช้อน สองช้อนกับอีกนิดนึงเทียบได้เท่ากับ หนึ่งช้อนโต๊ะกับครึ่ง โอเค เสร็จแล้วค่ะทีนี้เราก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่ผักนะคะอย่าเพิ่งใส่ต้นหอมเนาะ
หมูกระโดดเป็นแพง
พอนวด
ทุกอย่างที่อยู่ใน Google Drive ยังสามารถเข้าดูได้
ทุกคนจะได้ชิมฝีมือพี่นะ
ขอปิดแก๊สอุ้ยแม่ ขอปิดแก๊สชิมไส้
พอเปิดแก๊ส ชิมสดๆเลยอะค่ะ
เปิดแก๊ส
โอ้
แล้วเดี๋ยวค่อยเติมใช่ไหมคะถ้าขาดเหลือ
อันนี้กำลังทดลองชิมค่ะ
ซีซั่นหน้าเราเจอพี่บีมที่ MasterChef นะ
ได้นะ
ปรุงหมูใส่อะไรบ้างเมื่อกี้จะถามใหม่ ที่ตอนปรุงหมูใส่อะไรบ้างเมื่อกี้ให้อาจารย์บอกใหม่
อันนี้แป้งค่ะ ลูบขอบขอบแป้งนะคะแล้วก็มาประกบเข้ากันนะคะต้องใช้น้ำเป็นตัวช่วยนะคะ แล้วก็เอาแผ่นเกี๊ยวมาวางบนมือแบบนี้เนาะ แล้วก็ตักไส้ใส่ไปเลยค่ะ ตักไส้ใส่ในปริมาณที่ตามขนาด ของ แผ่นเกี๊ยวเรานะ แล้วก็มือจุ่มน้ำนะคะ แผ่นมาประกบกันแบบนี้ค่ะ มาประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็จับจีบ จับจีบแบบนี้ค่ะง่ายๆค่ะ สองด้านนะคะให้เหมือนกัน ใครถนัดนิ้วยังไงก็จัดได้เลยนะคะ ได้แล้วค่ะหนึ่งตัว วางไว้ค่ะ มีใครห่อตามอยู่บ้างเอ่ย
ห้าคนค่ะ
คะ
ห้าคนค่ะ
นี่ค่ะ
เพราะว่าคนไหนไม่มีนะตอนนี้ทำแบบคือปฏิ
ก็น้ำลูก ด้านที่ตัวเองถนัดเนาะจะพับจากด้านในก็รูปด้านใน แล้วก็จับ มาประกบกันแบบนี้ นะคะ ค่ะ ถ้าจะทำแบบง่ายๆก็ดันเข้ามาเลยไม่ต้องจับจีบมันก็จะกลายเป็นตัวเกี๊ยวเช่นเดียวกันนะคะ
ต่างประเทศนี่มันรู้สึกความตั้งใจตอนแรก
นะคะ ดันเข้ามา ร้านดังๆร้านใหญ่ๆเขาก็ รีบทำ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็แบบ ได้แล้วอีกหนึ่งตัว นะคะ มีหลายวิธีนะคะทอดโดยใส่น้ำมันเยอะๆแล้วก็ลงไปทอดแบบทอดเลยนะคะหรืออาจจะเป็นวิธีการทอดน้ำนะคะทอดน้ำ ทอดน้ำมันจะต่างจากทอดโดยน้ำมันถ้าทอดโดยน้ำมันมันจะกรอบนะคะมีความกรอบอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าเราทอดน้ำนะคะเราสามารถที่จะเลือก เอ่อ ด้านที่จะให้มันกรอบหนึ่งด้านแล้วที่เหลือมันก็จะเป็นแป้งนุ่มได้นะคะทั้งกรอบทั้งนุ่มอยู่ในเกี๊ยวตัวเดียวกันนะคะเดี๋ยววันนี้จะ สาธิตวิธีการ ทอดด้วยน้ำนะคะการทอดด้วยน้ำ แล้วก็วางลงไปอย่าเพิ่งเปิดไฟนะคะ วางลงไป
ยังไม่เปิดไฟนะคะ
ค่ะ วางเรียง
อันนี้ทอดสูตรน้ำนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ
วางเรียงให้เป็นวงอย่างนี้ ได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเปิดแก๊ส
เปิดแก๊สแล้วนะคะ
เปิดแก๊สไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางสักประมาณ สองถึงสาม นาทีเราก็จะมาเช็คนะคะเราจะมาเช็ค ด้านที่อยู่ข้างล่างว่า ให้สีสันที่เราต้องการพอแล้วยังนะคะนั่นก็คือดูความกรอบของด้านล่างมันนะคะ เช็คหน่อยนะคะ เช็คดูนิดนึงเป็นไงคะ
อีกนิดนึงไหมคะ
อีกนิดนึงเนาะโอเค ขอแป้งมันดาเนี่ยค่ะ ขอแป้งมันสักประมาณ หนึ่งช้อนชาเนาะเราจะทำบางๆนะคะ ใช้น้ำประมาณหนึ่งถ้วยเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำอีกเพราะว่า นะคะใช้แป้งมันประมาณ หนึ่งช้อนชา นะคะน้ำหนึ่งถ้วย แล้วเราก็
ลงราดเลย
ราดลงไปเลย
อืม ตัดเรื่องเลยต้องลง
แล้วก็ปิดฝาต้มไปเลยค่ะ
เราจะรู้ที่เกิด
ใส่น้ำกะให้ดูประมาณ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังที่ที่
กะให้ดูประมาณจมไปครึ่งตัวของเกี๊ยวอะค่ะ เราก็จะได้เกี๊ยวที่นุ่มพอดีนะคะ
ใส่เพิ่มเหรอคะ
เพิ่มนิดนึงเพราะเมื่อกี้ถ้วยมันเล็กเดี๋ยวใส่ คนเดี๋ยวมันกระเด็นกระดอนแล้วก็ปิดฝาค่ะ
กี่นาทีคะ
ปิดฝา ต้มไปประมาณสิบสอง สิบสามนาที นะคะ ใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟแรง หรือ เราไม่จับเวลานะคะมันขึ้นอยู่กับปริมาณปริมาณน้ำถ้าเกิดว่าน้ำเราใส่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเราจับเวลาเป๊ะๆไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็เช็ค
ว่านานอยู่เหมือนกะหรี่ปั๊บเลย
ไม่มีเยอะเลย น้ำส้มสายชูหมักค่ะ อันนี้จะเป็นหมักจากแอปเปิลนะคะก็เลือกใช้ตามชอบได้เลยมันจะมีน้ำส้มสายชูหมักข้าวนะคะหรืออะไรพวกนี้ก็ใช้ได้หมดค่ะก็ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครูขอไม่ตวงเนาะ กะกะเอาแล้วเดี๋ยวเราก็ชิมค่ะเวลาเราทำน้ำจิ้ม เพราะว่า สูตร บางครั้ง ชอบหรือไม่ชอบมันอยู่ที่รสชาติที่เราปรุงแต่งนะคะแล้วก็ โดยปกติแล้ว ต้นหอมซอย <laughs> ต้นหอมซอยนะคะ ปกติแล้วก็ใส่สองอย่างนี้ก็เป็นอันว่าโอเคขอซอยต้นหอมนิดนึง นะคะแต่ว่าถ้าเราต้องการนะคะ รสหวานนิดนึงเราก็สามารถเติมน้ำตาลทรายลงไปได้ ครึ่งช้อนชานะคะ ครึ่งช้อนชา นะคะ แล้วเราก็ชิมรส เอาเอาใบสีเขียว เท่านี้ค่ะน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่า เสร็จแล้ว ค่ะแล้วเราก็โรยด้วยต้นหอมนิดนึงเนาะ ต้นหอมนิดนึง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย น้ำจิ้มเกี๊ยวซ่านะคะ เราก็ตักเสิร์ฟกัน เห็นว่าบางส่วนมันแห้งเนาะบางส่วนมันไหม้บางส่วนมันก็ยังแฉะอยู่เราต้องกิ้งกิ้งไปกิ้งมาเนาะ กิ้งให้น้ำมันแห้ง บางครั้งกระทะมันก็ไม่ได้เรียบเสมอกันหมดเนาะ ส่วนที่เป็นน้ำเราก็ทำให้มันแห้งส่วนที่มันไหม้เราก็หลีไฟหน่อยนึง ไม่ใส่เยอะ ก็ อุ้ยแม่ ค่ะ ได้แล้วนะคะเกี๊ยวซ่าของเรา ได้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของเกี๊ยวซ่ามีปีกเนาะเดี๋ยวกระทะนี้เราอาจจะไม่ต้องใช้ปีก เราจะไป ปิดอีกจัดเสิร์ฟ จัดเสิร์ฟแบบนี้เลย
อันนี้ทำอะไร
ให้กะหล่ำปีมันอยู่ซะเยอะ
อืม